เดินลุยแก๊งที่เล่นแล้วจะหลับค่ะ เพราะระบบการเล่นการเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ยบอกได้เลยว่าอืดจริงๆ อืดมากค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาย้อนเวลารีวิว Super Famicom ตอนที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ Return of Double Dragon ลีลาดีเยอะแต่อืดลงเยอะค่ะ ประเภท Action ผู้พัฒนา Technos ปีที่วางจำหน่าย หนึ่งเก้าเก้าสอง หลังจากพี่น้องบิลลี่และจิมมี่นะคะ ช่วยมาเรียนออกมาได้นะคะ แล้วพวกเขาเนี่ยก็ตั้งโรงฝึกศิลปะการต่อสู้แก๊ง Shadow Warrior ก็ได้ดุกนะคะ ขึ้นเป็นผู้นำแล้วก็บังคับให้พี่น้องจิมมี่บิลลี่เนี่ยส่งลงฝึกให้เขา พี่น้องเนี่ยทั้งสองก็เลยตัดสินใจไปถล่มดุกเลยค่ะ ระบบการเล่นก็ยังคงสืบทอดตามแบบฉบับดั้งเดิมของ Double Dragon นะคะ แต่กราฟิกการพัฒนาและก็มีลูกเล่นในฉากเนี่ยก็จะมีมากขึ้น มีกับดักใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ลีลาการต่อสู้ของสองพี่น้องก็เพิ่มมากขึ้น การต่อสู้ก็จะมีการกดป้องกันเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีเกจท่าไม้ตายมาให้ใช้ด้วยค่ะ ความยากให้ เจ็ด เต็ม สิบ ค่ะ มาตรฐานความยากของ Double Dragon ยังอยู่ในมาตรฐานเดิม ศัตรูเยอะแล้วก็อึด แต่สามารถแบ่งสู้ทีละส่วนได้ค่ะ ความสนุกนะคะ ให้ สี่ เต็ม สิบ ค่ะ เดินลุยแก๊งที่เล่นแล้วจะหลับค่ะ เพราะระบบการเล่นการเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ยบอกได้เลยว่าอืดจริงๆ อืดมากค่ะ เกร็ดเพิ่มเติมค่ะ Double Dragon เกมนี้ในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะคะ จะใช้ชื่อว่า Return of Double Dragon ค่ะ แต่ในเวอร์ชันอเมริกาใช้ชื่อว่า Super Double Dragon และในการแผนในการพัฒนาตอนแรกค่ะ ผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะใส่บทมาเรียนไม่ให้ถูกจับ แล้วกลายเป็นตำรวจหญิง แล้วก็สามารถลงมาร่วมสู้กับสองพี่น้องได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใส่มานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนไลค์ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ